สีม่วงไทเรียนสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา อำนาจ และความมั่งคั่ง ภาพ สุนัขกัดหอยทากทะเล เลือดของหอยทากทำให้ปากสุนัขเป็นสีม่วงไทเรียน เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2024 มีการค้นพบเม็ดสีม่วงไทเรียนในพื้นที่สโมสรคริกเก็ตคาไล Carlisle Cricket Club ประเทศอังกฤษ แฟรงค์จีเอโค แฟรงกิโก หัวหน้านักโบราณคดีกล่าวว่า เม็ดสีชนิดนี้มีค่ามากกว่าทองคำ มันถูกใช้ย้อมสีเสื้อของบุคคลในราชสำนักและบุคคลที่มีตำแหน่งสูงสุดของสังคม การค้นพบนี้จึงมีความสำคัญมากในระดับนานาชาติ เพราะเป็นครั้งแรกที่ค้นพบสีม่วงอันเลอค่านี้ในอังกฤษ สีม่วงไทเรียนคืออะไร ทำไมการค้นพบสีนี้ถึงเป็นที่ฮือฮาระดับชาติ ภาพ ชิ้นส่วนสีม่วงไทเรียน สีม่วงไทเรียน สีที่สกัดจากหอยทากทั้งหายากและมูลค่าสูง สีม่วงไทเรียน Tyrian Purple เป็นสีที่สื่อถึงอำนาจ ความแข็งแกร่ง และความมั่นคงเนื่องจากมีขั้นตอนและวิธีสกัดที่ยุ่งยาก ทำให้กลายเป็นสีหายากและมีมูลค่าสูง สีนี้ได้จากการสกัดหอย 3 ชนิดคือหอยเพอร์พูรา โบลินุสแบรนดาริส หอยบุชชินัม สตราโมนิต้าแฮมัสโตมา และหอยมูเร็กซ์ มูเร็กทรันคิวลัส สีเพียง 2 กรัมต้องใช้หอยมากกว่า 12,000 ตัว ชาวฟินิเชียนเป็นกลุ่มคนที่ค้นพบสีม่วงนี้พวกเขาอาศัยอยู่ณเมืองไทยแถบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลังจากจักรวรรดิโรมันเข้ามายึดครองฟินิเชียนสำเร็จ พวกเขาได้นำวิธีการสกัดสีม่วงไทเรียนจากหอยทากของชาวฟินิเชียน มาใช้ในการย้อมสีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสำหรับชนชั้นสูงและราชวงศ์ แต่ที่จริงแล้วสีม่วงไทเรียนมีความสำคัญกับชนชั้นสูงก่อนหน้าชาวโรมันเสียอีก ในงานเขียน Alexander the Great ของโรบินเลนฟ็อกนักวิชาการชาวอังกฤษกล่าวว่า เมื่อสมเด็จพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช Alexander the Great สิ้นพระชนม์มีการนำฉลองพระองค์สีม่วงเลิศหรูปักด้วยดิ้นทองคำมาวางบนพระวรกายซึ่งสีม่วงเลิศหรูที่ว่านั้นคือ สีม่วงไทเรียน พระนางคลีโอพัตราแห่งอียิปต์ก็หลงใหลสีนี้เป็นอย่างยิ่งเช่นกัน ถึงขนาดใช้ย้อมใบเรือเพื่อสื่อว่าทรงมีสถานะเป็นดั่งเทพธิดา อีกทั้งช่วงรัชสมัยจักรพรรดิออกุสตุส ออกัสตุส แห่งจักรวรรดิโรมันและพระเจ้าเฮนรีที่ 8 แห่งอังกฤษก็มีกฎเกี่ยวกับการใช้สีม่วงไทเรียนที่คล้ายคลึงกัน นั่นคือ มีเพียงกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ใกล้ชิดเท่านั้นที่มีสิทธิสวมใส่ผ้าไหมสีม่วง เว้นแต่จะได้รับอนุญาตมิฉะนั้นจะได้รับโทษถึงชีวิต ภาพ สมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่สองสวมเสื้อคลุมและมงกุฎสีม่วง ในศตวรรษที่ 5 อารยธรรมโรมันล่มสลาย แต่เฉดสีม่วงไทเรียนไม่ได้จางหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เพราะศาสนจักรยังคงใช้เป็นสีสำคัญ นิยมนำไปทำเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายต่างๆ ให้กับพระสันตะปาปา และยังสงวนให้ใช้ได้แค่ชนชั้นสูงเท่านั้น ต่อมาศตวรรษที่ 19 นักเคมีชาวอังกฤษ เซอร์วิลเลียมเฮนรี่เพอร์กินได้สังเคราะห์สีม่วงไทเรียนขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะทำการทดลองยารักษาโรคมาลาเรีย จากควินินซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่ใกล้เคียงกับสีที่เกิดจากธรรมชาติเลย แต่การค้นพบของเพอร์กินครั้งนั้นได้กลายเป็นข่าวดีของคนในวงการแฟชั่นเพราะสีที่เขาค้นพบคือสีม่วงอ่อน เหมาะจะนำไปย้อมสีเสื้อผ้าในระดับอุตสาหกรรม สรุปแล้วสีม่วงไทเรียนเป็นสีที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาการผลิตมาตั้งแต่สมัยโรมัน เนื่องจากกรรมวิธีการสกัดที่ซับซ้อน รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความแข็งแกร่งและความมั่งคั่ง ถึงแม้ปัจจุบันจะมีการพยายามเลียนแบบสีนี้ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ใกล้เคียงกับสีธรรมชาติ ซึ่งทำให้มันยังคงหายากและมีมูลค่าสูง อยู่จนถึงปัจจุบัน